สวัสดีครับอาโอ MOTORFORWARD Channel ครับ วันนี้ก็ มีความยินดีครับมาให้ดู Mitsubishi เขาบอกเป็นรุ่นใหม่ของโลกนะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้ถ้าหน้าตามองเห็นอาจจะเป็นที่คนคุ้นเคยก็คือ MITSUBISHI XPANDER ตอนนี้เรารอเขาเปิดตัวอยู่นะครับ รูปโฉมเนี่ยหน้าตาคล้ายๆเดิมนะครับ แต่รอลุ้นว่า เขาบอกว่าเขามีคำอยู่คือ emotion ข่าวไว้ว่ามันคือรถ ไฮบริดก็คือรถเป็นเครื่องยนต์ผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้า รูปร่างหน้าตากันเกตนะฮะ โดยรวมเป็นประมาณนี้ นะครับ วันนี้ก็ได้มาโอกาสทดสอบ station ต่างๆที่วางไว้ ก็เดี๋ยวรอชมนะครับว่า station ที่เขาวางไว้ทั้งหมดเนี่ยมันมี อะไรดีๆเด่นๆให้เราได้สัมผัสรถรุ่นนี้บ้างนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ
ต้นด้วย slalom ด้วย normal mode เราจะ normal mode ตั้งแต่เต็นท์
อืม
เราลอง slalom ดูประมาณความเร็วห้าสิบ ครับ ก็
นะอ่าเริ่มเลยอ่า
เริ่มเอามาลงถึงห้าสิบ
โอเคห้าสิบก็หลุดนะโอเค
หลังจากนั้น
ความเร็วห้าสิบโหมด normal
ใช่ครับ
จากนั้นก็มา
หลังจากนั้นอันนี้เป็น
โดนัท
เป็นโดนัทก็ใช้ความเร็วประมาณสามสิบครับ
อืม โอ้
เอาลองโดนัทดูสามสิบ สามสิบห้านะครับ แต่พี่ก็เห็นว่าโอ้รถมัน ไม่เข้าเลยเติมคันเร่งโดนแต่กำลังผมพยายามเลี้ยวเข้าเนี่ย
เออ
ไม่ตอบสนองเลยสองรอบ
นะฮะสไลด์เป็นอ่านี่เลย
หลังจากนั้นสองรอบพี่หยุด
โอเค
จริงๆไม่ต้องหยุดก็ได้ครับการเปลี่ยนโหมดแต่สำหรับพี่มันอาจจะเรื่องการเลือกเลือกโหมดอ่าละสายตามาผมก็เลยแนะนำให้หยุด
อาจจะ ละสายตามาอ่าสายตามานิดนึงให้หยุดก่อนดีกว่า
สองที
อ่า
จาก normal มันจะโชว์หน้าจอเป็น gravel
gravel อ่า
ครับเดี๋ยวลองดูใช้ความเร็วเหมือนเดิม
ก็ gravel ก็เป็นโหมดเอ่อกรวดทรายทางฝุ่นอะไร
ทางฝุ่นครับ ใช้ความเร็วสามสี่สามสิบห้าครับเป็นไงพี่ตอนนี้
อ่า
รถจะจิกเข้าอย่างเดียวเลยได้ถึงสามสิบแปดเลยครับเนี่ย
อ่า
เพราะว่าโดยทั่วไปสัญชาตญาณของรถขับหน้าเนี่ยอาการ under steer มันปกติอยู่แล้วแต่
ครับ
Active Yaw Control ของเราอ่ะจะเพิ่ม over เข้าไปเพื่อให้รถหน้าเข้ามาเพื่อให้ control ได้ง่าย ครับนี่จบครับ
มันก็ทำงานร่วมกับพวกเอ่อ
traction control ด้วย
traction control แล้วก็ตัว
ครับ
yaw yaw
อ่าแล้วขากลับเนี่ยครับพี่ก็ลอง
อ่า
slalom ดูห้าสิบ วิ่งชิดในอย่างเดียวเลย
อ่า
ครับต่อไปเลี้ยวซ้ายเข้าบ่อโคลน
ครับ อ่าต่อไปเป็นเปลี่ยนเป็น
ผม
mud mode
พี่อยู่ตรงนี้พี่ก็เปลี่ยนเป็น mud mode
ครับ
โอเคแต่
โอเคครับก็เราเข้ามาในส่วนของ
ครับผม
Seven Mode นะครับวันนี้อยู่เรื่องทางออฟโรดนะครับ ก็มีเจ้าที่นั่งไปกับผมด้วย โหมด ในสถานีเราใช้เรื่องของโหมดอะไรบ้างครับ
อันนี้ก็จะมีรอบแรกเนี่ยที่เราจะไปเดี๋ยวผมจะให้ใช้เป็น
ครับ
normal mode ก่อน
ครับ
นะครับ จะไปลองในส่วนของ slalom แล้วก็ขับเป็นวงกลมนะครับหลังจากนั้นเราจะเปลี่ยนเป็น
ครับ ครับ
gravel mode นะครับ แล้วก็ขับวนอีกสองรอบ
ครับ
แล้วก็เข้า slalom แบบ gravel mode ดูนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็จะมาเข้าในส่วนของตัว mud mode ละมาทดสอบ
ครับ
mud mode กันดูซิว่ารถขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย
ครับ
แบบสองล้อจะผ่านแบบพื้นที่ที่เป็นโคลนได้ไหมอ่ะโอเค
ครับ เราก็บอลอยู่ในตัว XPANDER HEV นะครับ ก็ ลองดูครับ มันมีทั้งไฟฟ้าทั้งตัวเครื่องยนต์ เริ่มนะครับ
โอเคเราจะเริ่มที่ slalom ในโหมด normal ก่อนนะครับ ความเร็วไม่เกิน ห้าสิบอ่า โอเคเดี๋ยวรอสัญญาณธงเขียวเจ้าหน้าที่นะครับ
นี่เราเจ้าที่เขาปล่อยก่อนใช่ไหมครับ
โอเคครับ พร้อมแล้วไปได้ครับ เราจะเข้าด้านขวาของไพลอนก่อนนะครับเบอร์แรก ไปเลย โอเคอ่าเดี๋ยวเข้าตรงนี้ครับ เข้าประตูนี้เลย แล้วเราจะวนในวงกลมความเร็วประมาณ สามสิบ ครับอ่า ไปเรื่อยๆครับ วนไปเลยครับสองรอบ หนึ่งรอบ
อันนี้อยู่ใน normal mode ใช่ไหมครับ
ยังอยู่ใน normal mode ครับตอนนี้
หยุดก่อนไหมครับ
โอเคสองรอบแล้วหยุดครับตรงนี้
โอเค
อ่าเราหยุดตรงนี้ไม่ต้องออกครับไม่ต้องออก โอเค แล้วเราเปลี่ยนเป็นโหมด gravel ครับตรงนี้ ดึงลงมาสองครั้ง
โอเค
เข้าสู่ gravel mode แล้วเราไปวนในวงกลมอีกสองรอบครับ
โอเคครับ
อ่าดูซิขับให้เหมือนเดิมครับ
นะครับเดี๋ยว
แล้วดูซิว่าอาการของตัวรถเป็นยังไงบ้าง
โอเค หน้ามันเหมือนก้าวเข้าใกล้ไพลอนมากขึ้น
รอบ อ่าเวลาเลี้ยวแล้วมันจิกโค้งมากขึ้นนะครับ
ครับ
โอเค แล้วเดี๋ยวเรากลับออกไปที่สลาลอมครับ
เข้าได้เลยใช่ไหมครับ
เข้าได้เลยครับ ซ้ายก่อนซ้ายก่อนครับ โอเค ไปครับ การ control จะทำได้ง่ายขึ้นมากกว่าตอนอยู่ใน normal mode อ่าตรงนี้ชะลอช้าเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้า mud mode กันตรงนี้ครับลองลองหยุดก่อนแล้วก็เปิด mud mode ได้เลยครับ
โอเคเข้ามันหมดแล้วครับ
โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลงไปที่พื้นดินที่เป็นโคลนกันนะครับ ไปแบบ walking speed ได้เลยครับ ความเร็วไม่เกิน สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ลองดูว่าการขับไปบนพื้นที่เป็นดินนิ่มๆเนี่ยมันไปได้ไหมสำหรับรถขับเคลื่อนสองล้อหน้าครับ
ครับ ตอนนี้ขับเคลื่อนสองล้อนะครับ mud mode วิ่งความเร็วไม่เกินสิบนะครับ ก็เคลื่อนตัวไปได้ดีนะครับ
โอเคเราชะลอหยุดตรงนี้ครับ
ถ้าไม่ต้องเร่ง
อ่าโอเค แล้วลองออกตัวอีกทีนึงครับ ลองดูว่าไปได้ไหม
โอเค สามารถผ่านไปได้ครับ ทางเป็นโคลนเลยนะ ไม่ใช่แฉะอย่างเดียวนะเป็นโคลนด้วย
อ่า
ครับ
โอเคแล้วขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ แล้วเราก็จะปรับโหมดอีกครั้งหนึ่งครับ กลับไปเป็น gravel ครับ
โอเคขึ้นได้หมด
อ่าโอเคเรียบร้อยครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเราขับกลับไปที่เต็นท์เราเลยครับ ก็ค่อนข้างแตกต่างนะครับ ระหว่างขาไปที่ขับเป็น normal mode
ครับ
แล้วก็ขากลับก็เป็น gravel การควบคุมจะทำได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะครับ
พี่เปิดอะไรก่อนได้เลยนะครับเพราะเดี๋ยวอันแรกที่เราไปมันจะเป็นใช้โหมด normal ก่อนครับโหมดใช้งานปกติทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ อันนี้เหรอ
เมื่อถึงตรงปลายตรงนู้นนะครับ มันจะมีให้จอดรถเปลี่ยนเป็น อี วี ก็การขับขี่ก็ลองเนียนๆดูครับ อี วี วิ่งได้เป็นร้อยพี่
ครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ
นะครับ
on road นะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่นั่งไปด้วย พร้อมหรือยังฮะ เราพร้อมออกเดินทาง
ใช่ครับ พร้อมแล้วเชิญเลยครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น normal ให้ครับ
โอเค
เชิญครับ
ซ้ายขวาครับ
ซ้ายครับ ใช่ครับเดี๋ยวจอดตรงธงแดงทีนึงครับ
อ่าเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ
อันนี้ อย่างแรกก็คือใช้ลองเป็นพวก handling ครับ
ครับ
ก็มีการปรับปรุงช่วงล่างใหม่ครับ ลองดูครับพวงมาลัยปรับปรุงใหม่ครับ
ไฟฟ้าแล้วครับพวงมาลัยตอนนี้ความเร็วเท่าไหร่ครับ
อ่าห้าสิบครับ ไม่เกินหกสิบครับ
ตรงนี้ไม่มี lane change ไม่มีอะไรดักใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ เป็นโค้งปกติครับ ลอง handling พวงมาลัยครับ
โอเคครับ การ control โอเคครับ รถไม่มีการโยนตัวมาก
มาแล้วโค้งซ้ายครับโค้งซ้ายไปเลยครับ ตรงนี้จะมีเป็น lane change เบาๆครับ แล้วก็จอดตรงธงแดงได้เลยครับ เปลี่ยนเป็น อี วี ครับ โอเค อี วี ก็ถ้าพี่เท้าเนียนๆก็จะวิ่ง อี วี ได้ทดสอบได้เต็มที่ครับโอเคลองเปลี่ยนได้เลยครับ โอเคครับ
โอเค
อี วี เชิญครับ อ่าพี่พี่กดจุ่มแรงก็จะมีเครื่องยนต์ติดขึ้นมานะครับแต่ว่าเป็นติดเพื่อชาร์จนะครับไม่ได้ลงล้อครับ
อ๋อ โอเค อ่าโอเคโอเค
โอเคเข้าช่องเลยครับเตรียมตัวโค้งขวาความเร็วเท่านี้เลี้ยวได้ครับ ไปครับไปครับ แล้วก็โค้งขวาเลยครับ โอเคก็จะเป็นถนนเปียกครับเป็นโค้งซ้ายเปียกนะครับก็ลองเลี้ยงความเร็วสักหกสิบครับไม่
ตรงนี้เปลี่ยนเวทไหมฮะ
ไม่ต้องครับเดี๋ยวรอบสองค่อยเปลี่ยนพี่ได้รู้รถว่าตอนปิดเวทรถมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับตอนนี้ประมาณห้าสิบนะครับที่เข้าไปเดี๋ยวรอบสองเดี๋ยวผมเปลี่ยนเวทให้พี่ได้ต้องพะวงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจอดตรงธงแดงครับ ต่อไปจะให้ลองใช้โหมด Tarmac ครับหรือโหมดสปอร์ตทั่วไปนั่นแหละครับโหมด Tarmac นะครับลองเปลี่ยนครับ ลงมาครับ โอเค Tarmac พวงมาลัยจะมีความตึงขึ้นนะครับ
โอเค
ก็คือหนักขึ้นนั่นแหละคันเร่งจะเร็วขึ้น เอ วี ซี จะทำงานไวขึ้นลองดูครับ
โอเคครับ
เต็มที่ได้เลยครับ
อ่าพวงมาลัยรู้สึกมีความตึงมากขึ้น
อ่าครับผม นะครับ เอ วี ซี ทำงานเร็วขึ้นครับ รอบนี้ไม่ต้องจอดนะครับ โฟลว์ได้เลยนะครับ สวยครับพี่ เป็นเลนเชสนะครับ ซ้ายครับ เลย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  ถอยพี่ถอย โอเคพี่ไปต่อครับ นี่ได้ประมาณสักหกสิบห้าเจ็ดสิบครับเลี้ยวได้ครับ ตั้งตั้งไรดีครับไปครับ โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นเวทให้ครับ เมื่อกี้พี่เข้าประมาณห้าสิบนะครับตรงนี้ โอเคครับ โอเคครับเลยได้ครับลองดูรถมันจะดูดเข้าไปเลยครับ วืบ โอเคพี่เบาครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปจอดหลังเต็นท์ได้เลยครับอ้อมไปครับ
โอเคครับ สนุกครับขับดีขึ้น
เห็นชัดอยู่นะพี่ครับ
ด้วยโหมด ต่างๆครับ
ต่อทาง
ครับสำหรับวันนี้ที่เรามาทดลองขับเบื้องต้นแล้วกันสำหรับ Mitsubishi Xpander นะครับ เป็น เอส อี วี Hybrid รุ่นแรกของทาง Mitsubishi Motors ในส่วนของการทดลองขับมีส่วนสองส่วนด้วยกันนะคือ ออฟโรดแล้วก็ on-road นะครับ ออฟโรดเนี่ยเรื่องของ seven mode เรียกว่าเป็นเลื่อนโหมดนะครับการขับขี่ มีทั้งทางโคลนและทางขรุขระก็ลองหลายๆโหมดแล้วก็เรื่องของทางเรียบ ก็มีโหมดที่เล่นหลากหลายเหมือนกันซึ่งตรงนี้ Mitsubishi ถือว่าเป็นรุ่นแรกของเขานะครับของโลกของเขาแล้วกันว่า เรื่องการใช้ไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ มันอาจจะมีผลดีเรื่องความประหยัดน้ำมันเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ต้องลองเรื่องทางไกลๆวิ่งต่อครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการลองเบื้องต้น หน้าตาเราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเขาพรางอะไรไปมั่งก็คือเป็นโลโก้ผมเดานะ โลโก้เขาว่า อี วี เอส วี อะไรต่างๆแต่หน้าตาโดยรวมก็เหมือนเดิมแต่ว่าภายในมีการปรับเปลี่ยนนะครับ เรื่องจอ onboard แล้วก็เรื่องของเกียร์ที่เป็น shift นะครับซึ่งตอนนี้มันไม่มีเกียร์แล้วนะครับไม่มีเกียร์ ดังนั้นการใช้งานเนี่ย ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ ถือว่าสตาร์ทเครื่องเลยเรื่องออกตัวเรื่องไฟฟ้าแล้วก็มีเครื่องยนต์อะไร ดังนั้นเรื่องใจโหมด อี วี นะครับซีรีส์แล้วมันพลังเรียบเนี่ยก็ตามโหมดไป การขับขี่มีเรื่องพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็ช่วงล่างที่มีการปรับเซตใหม่ดังนั้น ถือว่าเป็นการลองเบื้องต้นแล้วกันนะครับโอกาสหน้าถ้าเกิดมีจังหวะที่มาได้ทดลองขับกันยาวๆเดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันสำหรับวันนี้ก็ ท่านมากครับ